สวัสดีค่ะนักเรียนม .สาม ครั้งนี้นะคะครูก็จะมาพูดเรื่องรสของวรรณคดีนะคะเราจะเข้าไปที่แบบฝึกหัดของเรานะคะ ในแบบฝึกหัดเนี่ยนะคะหน้าที่นักเรียนจะต้องส่งให้กับครูนะคะก็คือมีหน้าปกหน้าที่หนึ่ง สอง สามที่เป็นเรื่องพระอภัยมณีและสุดท้ายก็คือหน้านี้นะคะหน้าสุดท้ายเลยส่วนอีกสองหน้าที่เหลือนะคะที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับรสวรรณคดีไทยอะค่ะนักเรียนก็คือไม่ต้องถ่ายรูปส่งให้ครูนะคะก็คือครูจะคิดคะแนนแค่หน้าเหล่านี้เดี๋ยวหลังจากที่สอนเสร็จครูจะบอกวิธีการส่งอีเมลให้นักเรียนนะคะ เราก็มาเริ่มของเรื่องรสวรรณคดีก่อนเลยรสวรรณคดีเนี่ยนะคะ คือจะมีทั้งหมดสี่รสก็คือสาวรจนีนารีปราโมทพิโรธวาทังแล้วก็สัลลปังคพิสัยนะคะสาวรจนีเนี่ยก็คือการชมความงามของสิ่งต่างๆนารีปราโมท คำว่านารีนารีคือผู้หญิงปราโมทก็คือรู้สึกยินดีรู้สึกพอใจก็คือจะเป็นคำพูดที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกรักรู้สึกพอใจก็จะเป็นการเกี่ยวพาราสีการจีบผู้หญิงนะคะ พิโรธวาทังพิโรธคือโกรธวาทังก็คือคำพูดคำพูดที่แสดงความโกรธโมโหเป็นคำด่าเป็นคำเสียดสีและสารบังคพิสัยก็คือบทที่แสดงความโศกเศร้าเสียใจตัวละครก็จะร้องไห้หรือแสดงความเสียใจพูดน้อยเอ่อน้อยใจต่างๆนานานะคะ ทีนี้เอ่อเรื่อง ที่เราเรียนไปเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยมันก็มีบทรสวรรณคดีทั้งสี่อันก็คือสาวรจนีนารีปราโมทพิโรธวาทังและสารปังคพิสัย แฝงไว้อยู่นะคะครูก็จะให้ดูแต่ละอันดูเสาวรจนีก่อน เนื้อหาจะอยู่ในหน้าที่สี่สิบสองถ้านักเรียนเปิดไปที่หน้าสี่สิบสอง นี้นะคะ เสาวรจนีคือการชมความงามถูกไหมคะดังนั้นการชมความงามเนี่ย หน้าสี่สิบสองตอนนี้ ตอนที่บอกว่าพระอภัยเนี่ยมองดูนางเงือก พระอภัยเจอนางเงือกครั้งแรกพระอภัยมณีไม่ได้คุยกับนางเงือกลูกสาวนางเงือกนะคะ ก็ ก็เห็นว่าเฮ้ยนางเงือกสาวคนเนี้ยดูดูสวย พระอภัยมณีพูดว่าอะไรบ้างคำว่าทัศนานี้แปลว่ามองดูนะคะพงกษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อย ดูแช่มช้อยโฉมเฉลาทั้งเผ้าผมก็คือดูสวยทั้งเผ้าผมอะไรอย่างงี้ก็คือดูสวยแบบผมไม่ได้ยุ่งดูดูเห็นผมแล้วก็แบบมีเสน่ห์นะคะประไพพักลักล้ำล้วนขำคมพักแปลว่าหน้าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ คำว่าพักตรงนี้แปลว่าหน้า ล้วนขำคมขำคมก็คือหน้าตาที่ดูคมไม่ใช่ขำหัวเราะอย่างนั้นคมขำหรือขำคมก็คือหน้าตาดูคมสวยไม่จืดชืดนะคะทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกแต่งสวง ผิวกายอาจจะเป็นแบบนมหรือ รูปร่างอะไรนี่นะคะก็คือดูมีน้ำมีนวลนะคะมี มีเนื้อดูแบบไม่ผอมเกินไปอะไรแบบนี้ นะคะต่อไปขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาดดังสู่รางนางนาฏในวังหลวงคิ้ว ตา ผม แขนอะไรพวกนี้ก็คือดูสะอาด ร่างกายก็คือดูสะอาดสวยงาม เหมือนกับสุราง คำว่าสุรางแปลว่านางฟ้า นางนาฏแปลว่าผู้หญิงในวังหลวง เหมือนกับนางฟ้า เหมือนกับนางสนมในวังหลวงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่พระอภัยเนี่ยได้ชมนางเงือกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอยู่ในการชมความงามของสิ่งต่างๆ หรือใครอาจจะเป็นแบบคนสัตว์ เอ่อ ธรรมชาติหรือราชวังอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ พอเรารู้แล้วว่าสารจนีคือการชมความงามของสิ่งต่างๆ ครูจะให้นักเรียน วาดรูปเกี่ยวข้องกับการชมความงามของสิ่งต่างๆ ในช่องนี้ ตัวอย่างอันนี้ที่ครูวาดนะคะ ครูก็ไปลอกมาจาก Google มาแล้วก็มาวาดตามเขานะ พอชมความงาม รูปที่ครูวาดอันนี้ก็เป็นการวาดรูปว่า เอ้ย เราชมว่ารถมันสวย มาดู เอ้ย รถนี้มันดูสวยจังเลย อะไรแบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือสวยของครูแล้วนะ ก็อย่าคาดหวังอะไรมากนะคะ ต่อไป อันนี้คือสิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็คือต้องวาดรูปในแต่ละช่องระบายสีให้เรียบร้อย เอา เอาเท่าที่ความสามารถของเรามีได้ แต่แบบ เออ อย่าวาดมาเป็นตัวอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ดูตลกเกินไปนะคะ แต่ละช่องมันก็มีรสวรรณคดีต่างกัน ก็วาดให้มันถูกต้องตามรสนะคะ ถ้าอันไหนรู้สึก เฮ้ย ครูน่าจะไม่เข้าใจ ก็เขียนอธิบายก็ได้ว่า อันนี้คือรูปอะไร เช่นนี้ครูก็จะเขียนว่า เฮ้ย เออ อ่า ผู้ชายคนนี้บอก อุ้ย รถสวยมาก อ่ะ รถสวย อ่ะ ปึ๊บ อย่างนี้นะ ตัวอย่างก็คือครูจะได้เข้าใจมากขึ้น ต่อไปช่องที่สองก็คือนารีปราโมท การจีบผู้หญิง เห็นในรูปนี้ก็คือผู้ชายจีบผู้หญิงอยู่ ส่วนในคำประพันธ์มีไหม ก็มีนะคะ แต่เป็นหน้า สี่สิบเอ็ด จะเป็นตอนที่พระอภัยมณีเนี่ย แกล้งพูดจาให้นางยักษ์เชื่อว่าพระอภัยเนี่ยรักตัวเองจริง แม้นสิ้นสูญบุญนางในปางนี้ ไม่มีที่พึ่งพาจะอาศัย จะกอดศพซบหน้าโศกาลัย ระกำใจว่าจะม้วยไปด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยพระอภัยมณีบอกกับนางยักษ์ว่า เออแป๊บนึงนะ นางยักษ์เนี่ยเขาหลับใช่ไหม แล้วเขาก็ฝันว่าเทวดามาควักลูกตาเขา เขาตื่นแล้วก็มาเล่าให้พระอภัยมณีฟัง พระอภัยมณีก็บอกว่าเฮ้ยที่ฝันเนี่ยหมายความว่ายมบาลจะมาเอาชีวิตไป พระอภัยมณีก็เลยแกล้งบอกว่าเนี่ยถ้าเสียน้องไปเนี่ย พี่จะอยู่ได้ยังไง พี่จะยอมกอดศพน้องไปจนกว่าพี่จะตายไปด้วยกัน อันนี้ก็คือเป็นการลักษณะการเกี้ยวพาราสี ที่เอ่อมีอะไรนะ มีการทำให้ผู้หญิงเชื่อว่าเขาเนี่ยรักผู้หญิงจริงๆนะ แล้วถ้าสมมติว่าคนถามว่า อ้าวครูพระอภัยไม่ได้เสียใจหรอ ไม่ได้ร้องไห้หรอ เพราะไม่มีการบีบน้ำตา จริงๆรสวรรณคดีเนี่ยครูจะบอกว่าคำประพันธ์บทหนึ่งเนี่ยมันสามารถมีรสวรรณคดีได้หลายรส ถ้านี้บอกว่าทำเป็นร้องไห้ แกล้งทำเป็นร้องไห้ ก็คือแกล้งทำเป็นเศร้าถูกไหม ก็มีบททั้งบทเศร้า แล้วก็มีบทเกี้ยวพาราสีก็คือบทจีบ บทนี้เนี่ยมันมีการใช้รสวรรณคดีสองรสก็คือมีทั้งเศร้าแล้วก็มีการจีบผู้หญิงด้วย อันนี้นักเรียนเข้าใจนะคะว่าบทประพันธ์บทหนึ่งสามารถมีรสวรรณคดีหลายรสรวมกันได้ อย่างเช่นตอนนี้เป็นต้นนะคะอ่ะทีนี้เราก็กลับมาดูอันที่สามพิโรธวาทัง คือการโกรธโมโหด่าเสียดสี ถ้าเราอ่านในเรื่องพระอภัยเนี่ยเราจะจำได้เลยว่าตอนที่รสวรรณคดีตอนโกรธโมโหเนี่ยอยู่ตอนสุดท้ายคือเป็นการโกรธของนางยักษ์ด่าพระโยคีกับพระโยคีด่านางยักษ์นะเราไปดูหน้าที่เท่าไหร่นะห้าสิบสองป่ะอ่ะห้าสิบสองตรงนี้เลยตรงนี้นางผีเสื้อเหลือโกรธพิโรธร้องมาตั้งซ่อนสินจะมีอยู่ที่ไหนทำไมเอ่อทำไมนางผีเสื้อถึงโกรธโกรธใครโกรธพระโยคีพระโยคีเขาบอกว่าเอ่อนางยักษ์เนี่ยให้ตัดบ่วงก็คืออย่าสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับพระอภัยมณีเลยก็คือชาตินี้เนี่ยมันแบบทำบุญกันมาเท่านี้ก็สุดท้ายก็ต้องจากกันอย่าไปยื้อพระอภัยให้กลับไปที่ถ้ำเลยแทนที่นางจะฟังพระโยคีดีๆนางกลับไปด่าพระโยคีว่าช่างเฉโกโยคีหนีเขาใช้ด่าพระโยคีว่าเป็นพระที่หนีทหารมามาบวชเพราะว่าหนีทหารเป็นไงนางคือเลวอะเป็นเราอะถ้าสมมติพระสอนเราก็ต้องฟังถูกป่ะเพราะพระพระก็คือเป็นคนที่เอ่อมีความรู้เหมือนมีครูสอนก็ฟังแต่อันนี้ก็บอกว่าเอออย่ามายุ่งตัวเองอะไม่ได้เป็นพระที่ดีหรอกเป็นพระปลอมอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นความน่าเกลียดของนางผีเสื้อสมุทรอีกอันหนึ่งที่แสดงมาให้เห็นตอนนี้เขาก็ด่าพระโยคีใช่ไหมคะหลังจากที่ด่าพระโยคีแล้วนางก็ด่าคนอื่นต่อแล้วชี้หน้าด่าอึงหึงนางเงือกเห็นนางเงือกสวยกว่าก็เลยด่าทำซบเสือกซบพลอยตอแหลด่านางเงือกว่าเนี่ยทำมาเป็นอะไรนะทำมาอ้อนพระอภัยของฉันก็คือจริงๆนางเงือกเนี่ยเป็นคนช่วยพระอภัยให้มาที่เกาะแก้วพิสดารใช่ไหมแต่ความที่นางเงือกสวยกว่านางยักษ์ก็เลยหึงก็เลยด่าด่าแล้วก็บอกว่าพ่อกับแม่มึงเข้าไปอยู่ในท้องคือฉันเนี่ยกินพ่อแม่ของแกเข้าไปแล้วด่านะให้ระวังตัวให้ดีจอหองไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำด่าที่แบบโอ้โหเด็กชอบกันมากเลยเพราะเป็นเป็นตอนที่คำด่าเยอะนะพอเสร็จพระโยคีก็เลยด่านางยักษ์กลับยังโวเววุ่นวายอีตายโหงด่านางยักษ์อีตายโหงเพราะหวงผัวมัวเมาเฝ้าตะโกงว่ากูว่ากูโกงมึงก็ตกนรกเองแล้วตอนนี้เป็นคำด่านางยักษ์ที่เด็กจะชอบมากที่สุดอียักษ์สาตาโตโมโหมากรูปก็กากปากก็เปราะไม่เหมาะเหม็งบอกว่าอะไรอีนางยักษ์ตาโตขี้โมโหใช่ไหมหน้าตาก็กากรูปอ่ะก็คือรูปร่าง หน้าตาก็กาก ปากก็เปราะ ปากก็คือพูดจาไม่ดีอีก นมสองข้างอย่างกระโปรงดูตรงเตง นมก็ยานห้อยยาวเหมือนกระโปรงที่แบบห้อยอย่างนี้นะ ผัวของเองเขาระอาไม่น่าชม เพราะว่าหน้าตาน่าเกลียด ปากก็น่าเกลียด ผัวของเขาก็เลยแบบเออระอาก็เบื่อ ผัวก็เลยไม่ชอบไง แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำด่าเหมือนกัน ตัวอย่างตรงนี้เนี่ยนะคะ ที่หน้า ห้าสิบสอง ตรงเนี้ย เป็นตัวอย่างของพิโรธวาทางก็คือเป็นคำด่าโมโหเสียดสีที่ปรากฏอยู่ในเรื่องนะคะ อ่า นักเรียนก็วาดรูปที่เกี่ยวข้องกับการโกรธโมโห การด่าการเสียดสี แล้วแต่นักเรียนนักเรียนไม่ต้องวาดตามครูก็ได้ นักเรียนก็คิดอะไรได้มานักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายสัลลาปังคพิสัยบทโศกเศร้าเสียใจนะคะ ในเรื่องนี้ตอนที่โศกเศร้าเสียใจก็คือจะเป็นสินสมุทร สินสมุทรมีบทที่สินสมุทรร้องไห้เมื่อกี้หน้าไหนนะ ห้าสิบสอง ข้างบนนี้ สินสมุทรสุด อ่า สินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล ตรงนี้ จึงกราบกรานมารดาแล้วว่าไปจะเข้าใกล้ทูลหัวลูกกลัวนัก นางผีเสื้อเนี่ย คือก็บอกขอร้องสินสมุทรขอร้องพระอภัยมณี บอกว่าเออขอให้แบบมาหาแม่ลงน้ำมาหาแม่หน่อยนะ แต่สินสมุทรทำไม สงสารแม่เหมือนกัน คือกลัวแม่นะ แต่ก็สงสารเพราะแบบว่าพ่อทิ้งแม่ถูกปะ ก็สงสารแม่ คือความเป็นลูกก็ยังรักแม่รักแบบกลัวๆ ก็สงสาร อันนี้แหละค่ะ เป็นตอนที่แสดงถึงความเสียใจของสินสมุทร จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีตอนตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ถ้ำแล้วที่ เอ่อ สินสมุทรรู้ว่าพ่อจะหลอกแม่ สินสมุทรก็กราบ กราบแม่เพราะแบบเสียใจนะคะ อันนั้นก็มีเหมือนกัน จะ เราจะเห็นว่าในเรื่องนี้คือสินสมุทรก็จะร้องไห้อยู่สองครั้งก็มีความเสียใจนะคะ อ่ะ นักเรียนก็กลับมาแล้วก็วาดรูประบายสีอันนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ครูจะบอกว่า เอ่อ งานที่นักเรียนต้องส่งก็คือมีสามหน้าที่เป็นเรื่องของพระอภัยมณี มีหน้าปกแล้วก็เป็นรถวรรณคดี อันนี้ให้ครูจะให้นักเรียนนะคะ ส่งอีเมลมาให้ครูนะคะ ส่งเป็นอีเมล โดยชื่ออีเมลที่ครูจะให้นักเรียน เอ่อ ส่งให้ครูนะนะคะ ก็คือเดี๋ยวครูจะเขียนไว้ในโพสต์นะคะ นักเรียนต้องเขียน อีเมล ชื่อหัวข้อ แล้วก็แนบไฟล์ นักเรียนถ่ายรูปออกมาใช่ไหมคะ นักเรียนก็แนบเข้าไป แล้วก็ส่งมาให้ครูนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นคะแนนครู ครูจะให้คะแนนเป็น สามสิบ คะแนนเลย ก็คือเอาแค่แบบฝึกหัดอันนี้อันเดียว สามสิบ คะแนน ถ้านักเรียนส่งก็คือนักเรียนก็ผ่านนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดเรื่องอื่นเนี่ยนะคะ ก็คือครูจะไม่เก็บคะแนน แต่ครูก็คือให้นักเรียนอะเรียนเพื่อสำหรับใช้สอบเท่านั้นนะคะ เรียนสำหรับใช้สอบ แต่ว่าครูจะไม่เก็บคะแนนจากพวกนั้นนะคะ ครูจะให้เป็นแบบฝึกหัดอันนี้อันเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในโพสต์ครูจะอธิบายวิธีการส่งงานอีกทีหนึ่ง ก็ขอให้นักเรียนช่วยตามงานส่งด้วย แล้วครูก็จะแจ้งอีกทีว่าใครส่งใครไม่ได้ส่งนะคะ สวัสดีค่ะ